สวัสดีจ้า วันนี้เรามาชมวัวนะคะ เอาออกมาจากคอกมาให้กินข้างนอก ดูลูกเขา 2 เดือน ลูก2 เดือน ใส่บรามั้นแดงอลังการ แต่ว่าแม่เขาแบบเป็นขาวขาวติดโบส ทรงใหญ่ ทรงใหญ่แต่ว่าก็โต ลูกเขาก็โตอยู่ค่ะ โตอยู่พี่น้อง2 เดือนนี่ถือว่าใหญ่แหละ ความที่ช่วงนี้แบบ นาเนาะ เกี่ยวยาให้กินเอา แม่ก็จะประมาณนี้หน่อย แต่ก็ยังดีมีแร่ธาตุให้กินนะพี่น้อง สวัสดีนะคะ ประมาณว่าแม่ไม่มีน้ำนมให้กิน ก็เลยไม่ค่อยอยากให้ลูกกินนม ราคาวัวช่วงนี้มันยังปล่อยไม่ได้ ทุกคนต้องเลี้ยงไว้ก่อน แม่นี้ออกลูกมา3 ตัวมีแต่ตัวผู้หมดเลย ไม่ได้ตัวเมียสักตัว โครงสร้างใหญ่ๆ แม่ขนาดแม่โบทลูกได้โบทมานิดเดียว หางยาว ขายาวช่วงยาว ช่วงยาวดีอยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงยาวดีอยู่ ให้กินยาหน้าบ้านไปก่อนเนาะ แต่ว่าให้ลูก คือสี บ่ได้แต่ว่าให้แบบ ให้แบบ โครงสร้างใหญ่อยู่ โครงสร้างใหญ่อยู่ ใช้แต้มหนูแหละ เติมน้ำมันใช้แต้มหนูเนาะฮะ ถ่ายทอดสด YouTube เมื่อกี้มีคนก็มาดูคนหนึ่ง จะถ่ายมันก็ต้องมีความรู้เลี้ยงงัวเนาะนางเขาพอเห็นวัวบามันแดงเขามาเลย วัวบามัน แต่เราก็มีบามันลูกผสมแหละ พอดีว่า ไม่อยากจะถ่ายตัวนั้น มัน กลัวผิดกฎชุมชน มันอันนั้นคอไว้ มันก็ต้องผูกกันเนาะวัวเนาะ
จะไป
จะไปไหนครับ
หาบอม หาเพื่อน ก็ปิดนี้ปิดก่อน
เขาได้ยิน
ดี
ก็มันมีคนอยู่ ดูจะให้เขาดูวัวเนี่ยดูวัวเราเนี่ย พอดีพ่อแม่ ทำหนูก็มา วัวเราก็อยู่ในคอกเลยทุกคน บ่ได้ไปหายามาให้กิน คุมกินนมแม่จนได้แหละ คุมกินนมแม่จนได้แหละ จับไม่ได้นะเนี่ย ไม่ให้จับเลยได้นี่ สองตัวสาวคู่นี้ พฤศจิกาธันวามกรากุมภาห่างกันอยู่4 เดือน 4 เดือน แต่เป็นสาวเท่ากันแล้ว จะไปกินฟักทองแม่แล้วมั้งนะ เลี้ยงไว้ก่อนทุกคนเลยเลี้ยงไว้ก่อน เลี้ยงมาแล้วล่ะ ยังไงก็เลี้ยงไว้ก่อนแหละ โอเคนี่ก่อนเด้อจ้า พอดีมีธุระเด้อจ้าเด้อ